ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลย อย่ามองข้ามร้านเรา ถึงร้านเราเล็กแต่ใจเราใหญ่ Laem Sing ช็อป รับบริการเติมเกม FIFA MOBILE เฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม เอาละฮะกราบสวัสดีทุกท่านชาว FIFA MOBILE ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับอ่าตอนแรกผมทำไปแล้วแหละคลิปหนึ่งแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมพูดวกไปวนมาเกิน ผมกลัวทุกคนจะงงนะครับ อันนี้ผมมาสรุปให้แล้วแบบ อ่าถือว่าน่าจะ ครบครันแล้วแหละ น่าจะครบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็รวมทั้งค่าอะไรต่างๆแล้วด้วยนะครับอ่ะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวที่จะเข้านะครับ เดี๋ยวมาไล่ทีละตัวเลยนะครับ ตัวที่จะเข้านะ ก็จะเป็นตำแหน่งแรกนะครับ จะเป็นประตูนะครับ มาติเนสนะครับร้อยแปดก็สมครับ ก็ตัวแชมป์โลกอะเนาะนะครับ ก็ร้อยแปดนะครับ มาติเนสนะครับ ก็ตัวแรก ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นครับ ส่วนสูงก็ดีนะครับร้อยเก้าสิบ เก้าสิบอะไรเนาะเก้าเก้าสิบห้ามั้งนะครับสำหรับมาติเนสนะ ก็ น่าเล่นครับ ราคาก็น่าจะดีอยู่นะครับ อ่ะ ไปตัวต่อไป ตัวต่อมาจะเป็นเตโอเฮอร์นันเดสครับ ก็คือตอนนั้นที่มันมาร้อยสองเนี่ย คนแบบบ่นกันเยอะมากว่า เอ้ยทำไมเตโอแบบตัวเก่งขนาดนี้ยังมาร้อยสองนะครับ ก็อันนี้ถือว่ามาแล้วแบบคือแก้ แก้จุดอ่าจุดบอดของค่าพลังร้อยสองได้เลยนะครับ ก็คือมาใน stat ที่แบบ ร้อยแปดนะครับ ก็ถือว่าแก้มาได้ดีดีมากๆถึงดีที่สุดเลยครับนะ ก็สาย วี เอ สาย Head to Head ต้องมีนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนสูงดีนะครับนะ เออ ตัวนี้เตโอเฮอร์นันเดสครับ น่าใช้มากนะครับ ตัวต่อมาครับเป็นจอห์นสโตนนะครับผม จอห์นสโตน นะครับสำหรับตำแหน่งหลังนะ จอห์นสโตนนะครับ ก็ตัวนี้เฉยๆนะครับ ข้ามได้ก็ข้ามนะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ อะไรนะเขาเรียกว่าไอ้อะไรอะไร อะไรวะ กวาดิโอนะครับ เออ กวาดิโอนะครับ กวาดิโอนะครับ ตัวนี้ก็ เห็นเขาว่าเป็นฟิลมาคินยอสนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับ ก็ซ้ายห้าขวาห้าด้วยเนาะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามาทำไมเหมือนกันซ้ายห้าขวาห้านะครับ ถ้ามาสี่เท้านี่เล่นเป็นโคมันได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็กองหลังโครเอเชียครับ เห็นบอกว่าเป็นดาวรุ่งเก่ง ตัวนี้ก็ฮาคิมี่ครับ เอามาไว้จับเอ็มบัปเป้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะ เอามาไว้ดวลกับเอ็มบัปเป้นะครับสำหรับ ฮาคิมี่ครับ เก่งแจ๋วอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับ ฮาคิมี่นะอ่ะตัวต่อไปครับ มาเป็นอาราบัตนะครับ อาราบัต อาราบัตตัวเนี้ย ผมว่าเป็นตัวที่ ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับผมว่าไม่ค่อยน่าใช้นะแต่ถ้าผมว่ามันมันได้ความพิ้วเนี่ยดูดูจากค่าความพิ้วนี่คือเห็นได้ชัดเลยครับน่าจะเป็นกลางรับสไตล์แบบแนวเอสเซียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแนวเอสเซียงเนาะสี่ดาวนะครับ นะแล้วก็ความพิ้วนี่ก็ถือว่าดีเลยครับนะ ค่าอาการส่งบอลก็ดีนะครับมากับ skill boost holding holding ไอ holding นะครับนะตัวต่อมาครับเป็นจูดเบลลิงแฮมอ่าตัวนี้เดี๋ยวผมขอลง detail ละเอียดหน่อยนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมเนี่ย เป็นตัวที่คิดว่าราคาจะดีเป็น top สามนะครับดีในกิจนี้ก็คือราคาดี top สามนะครับเพราะว่าอะไร หนึ่งนะครับที่แก้มาเลยก็คือ ตัวร้อยห้าเนี่ยตรงนี้จะเป็น vision นะครับตัวนี้จะเป็น vision นะครับตัวร้อยห้านะตัวนี้จะเป็น vision เท้าเนี่ยจะเป็นซ้ายห้าขวาสี่ นะครับตัวนี้จะเป็น ซ้ายห้าขวาห้าแล้วแต่ว่าแก้มาเป็น skill boost ที่กากกว่าก็คือเป็น long passing นะครับซึ่งไม่ค่อยดีนะครับสำหรับจูดหรือว่าสำหรับตำแหน่งกลางนะครับตำแหน่งกลางดีที่สุดก็อย่างที่ผมบอกมันต้องเป็น long pass นะครับเอ้ยมันต้องเป็นอ่า vision เพราะว่ามันมียิงไกลด้วยเนาะนะครับ อ่าส่วนค่าพลังต่างๆก็จูดเบลลิงแฮมเนี่ยก็คือจูดเบลลิงแฮมครับก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือคนที่ใช้รุดกุลิตอยู่นะครับก็สามารถขยับจากรุดกุลิตเก้าสิบเก้ามาเป็นจูดเบลลิงแฮมได้เลยแต่คุณก็ต้อง ทนกับราคาที่มันแสบแบบจี๊ดเลยแหละนะครับส่วนตัวนี้ผมว่าราคาน่าจะแพงเป็น top สามดูจาก ณปัจจุบันนะครับก็ราคาก็ยังแรงมากเลยครับก็เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบล้านนะครับก็ถือว่าแรงมากอันนี้มาแบบซ้ายห้าขวาห้าด้วยก็น่าจะเป็นตัวที่ฮิตมากเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับจูดเบอร์ลิงแฮม ตัวต่อมาจะเป็นลูก้าโมดิตนะครับ ลูก้าโมดิตนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับก็มาพร้อมกับ skill boost vision นะครับก็สิบหลอดเหมือนกันกับจูดนะครับก็ซ้ายห้าขวาห้าเหมือนกันนะครับตัวนี้จะได้เป็น feel เอ่อความพิ้วแหละครับความพิ้วความคมนะครับมัน โมดิตอ่ะมันได้พิ้วเรื่องคมอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นตัวที่ดีนะดีเลยแหละนะครับยิงไกลก็ดีนะครับสำหรับลูก้าโมดิตนะ ก็น่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับแต่เรื่องค่าพลังนี่ขอไม่เอ้ยเรื่องราคานี้ก็ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตำแหน่ง แอล เอ็ม ครับจะมาเป็นอ่ากักโปนะครับกักโป ก็ เอ่อสำหรับกักโปก็ เฉยๆนะครับเพราะตรงนี้ถ้ามาเป็น agility อ่ะก็คือค่าพิวอ่ะนะครับความว่องไวครับมันจะดีกว่านี้นะครับหรือว่า speed มันจะดีกว่านี้มากอันนี้มาเป็น long long shot นะครับยิงไกลก็เฉยๆสำหรับผมนะกักโปผมยังรู้สึกว่า ใช้ตัวอื่นก็ได้อยู่นะครับนะก็เอาดอซาดี้พวกนี้ก็ยังใช้ได้ผมว่ายังไม่จำเป็นที่ต้องมาลงราคาแพงกับกักโปได้นะครับนะสำหรับกักโปครับแต่ว่าแต่ว่าใครชอบก็จัดได้ครับสำหรับแฟนลิเวอร์นะครับ นะ อ่ะต่อไปครับ จะเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ราคาต่ำที่สุดแล้วแหละนะครับเพราะว่ามากับ skill boost ที่ ไม่ตรงอะไรกับตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เลยครับมาเป็น skill boost counter นะครับซึ่งเคาน์เตอร์เนี่ยเป็น skill boost ของกลางรุกนะครับนะ มันจะดีถ้ากลางรุกได้เนี่ยจะดีนะครับแล้วก็สิบหลอดนะครับแต่ไม่ก็ไม่ซ้ายห้าขวาห้าด้วยห้าดาวนะครับ อืมมันควรเป็น ซี เอ็ม มากกว่านะครับสำหรับตัวนี้เนาะนะครับสำหรับบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับตัวนี้ข้ามเร็วเลยนะครับสำหรับบูโน่นะครับไม่ค่อยน่าสนเท่าไหร่นะสำหรับบูโน่ อ่าแล้วก็ ซี เอ็ม ครับจะมาเป็นกิสมันนะครับก็สิบหลอดเหมือนกันนะครับกินนี้สิบหลอดเยอะมาก นะครับ Short passing นะครับ ก็เฉยๆนะครับกิสมันก็ไปใช้นีมาใช้ซีดานได้ชิวๆครับไม่ไม่จำเป็นต้องขยับมากิสมันก็ได้ครับยัง ไปใช้ตัวที่ผมพวกตัวที่ผมเอ่ยไปได้อยู่ก็ซีดานเนมาเมสซี่พวกนั้นยังใช้ได้ครับสบายๆเลยนะครับสำหรับกิสมันไม่จำเป็นแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นอัลวาเรสนะครับนี่ครับอัลวาเรสกองหน้า หนุ่มน้อยนะครับดาวรุ่งจากแมนซิตี้นะครับผมก็ส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบสาม feel เล่นตัวนี้จะเป็นเหมือนโจนาธานเดวิดแต่ว่า buff เรื่องความเร็ว buff เรื่องอ่า over แล้วก็ buff เรื่อง ความพิ้วจบสกอร์อะไรอย่างเงี้ยจะมาดีกว่านะครับถ้าผมว่าผมน่าจะชอบนะ สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับอัลวาเรสนะครับก็ผมจะเห็นที่สุดก็คือหน้า work rate นะครับหน้า work rate แล้วก็ค่าพลังแฝงต่างๆนะครับว่าจะดีหรือเปล่านะครับสำหรับอัลวาเรสเนาะนะครับสำหรับตัวนี้ก็ซ้ายห้าขวาห้าสิบหลอดครับตัวเดียวก็จบได้เลยนะครับก็ถือว่าจบได้เลยนะครับจบไม่ต้องหากองหน้าสำรองได้อีกนะครับสำหรับตัวนี้ไปต่อครับสำหรับอัลวาเรส ตัวต่อไปนะครับจะเป็น เอ็มบัปเป้นะครับนี่ครับเอ็มบัปเป้ก็ถือว่าเป็นตัว ทีเด็ดในงานเลยนะครับทีเด็ดในงานนี้เลยมากับค่าพลัง speed นะครับอันนี้ค่า ความเร็วเฉลี่ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามเอ็มบัปเป้เนี่ยผมคิดว่าค่าพลังของมันเนี่ยมันจะมาเป็นควบคู่เลย speed ต้นกับ speed ปลายมันจะเท่ากันผมคิดว่าหนึ่งร้อยสามสิบสามก็น่าจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสามทั้งคู่นะครับไม่ก็น่าจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยสามสิบสามเอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับนะ speed ต้นหนึ่งร้อยสามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า speed ปลายหนึ่งร้อยสามสิบห้า speed ต้นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ประเด็นคือมันคมมากครับร้อยความจบสกอร์หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับค่าความพิ้วอีกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคือเป็นตัวที่ครบจบจริงๆครับต้องบอกเลยว่าครบจบจริงๆเอามาแบบฆ่าทุกตัวเลยครับตัวนี้เอ็มบัปเป้หน้าเป้าก็ดีนะครับตัวนี้นะสำหรับเอ็มบัปเป้ครับเป็นตัวที่น่าใช้และราคาน่าจะอยู่ใน top สองนะครับ ราคานี่ก็น่าจะคู่ขี้สูสีกับตัวต่อไปนี่แหละครับที่ผมจะเปิดให้ดูนะครับก็สิบหลอดครับก็ใช้ได้เต็มเกมแน่นอนครับห้าดาวซ้ายห้าขวาห้าเนาะสำหรับเอ็มบัปเป้ความเร็ว อัพเต็มถ้าใคร skill boost ตรงนี้ ยี่สิบ นะ ความเร็วน่าจะเป็นตัวที่ความเร็ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวแรกในเกมนะครับ ก็รวมกับเทน สามสิบ นะ น่าจะ อ่ะ นี่ครับ เอ็มบัปเป้ก็อย่างที่ผมบอกก็น่าจะเป็นตัวความเร็ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวแรกของเกมนะครับ ก็ speed ต้นรวมค่าเทน สามสิบ แล้วเนาะก็น่าจะตันนั่นแหละอย่างที่ผมบอกอ่ะแล้วก็ตัวต่อมาครับเป็นเมสซี่นะครับเฮียเมสของเรานะครับนี่แหละอันดับราคาที่ผมจะบอกว่า top สามก็จะมีจูดเบลลิงแฮมเอ็มบัปเป้ แล้วก็เมสซี่นะครับที่ top สามก็มากับค่าความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบสาม เอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับก็เร็วที่สุดในเวอร์ชันของเมสซี่แล้วแหละนะครับก็มาพร้อมกับค่า agility นะครับก็คือ agility นะครับก็ความพลิ้วนั่นแหละครับนะก็เนี่ยมันจะบวกกับในตรงนี้นะครับก็พลิ้วจัดๆนะครับต้องบอกว่าเป็นตัว R อาร์ ดับเบิลยู สายหักเข้ายิงเนี่ยต้องต้องบอกว่าเป็น ตัวที่น่าใช้มากนะครับ ถ้าไม่ใช่สายเปิดโขกนะครับก็น่าใช้จริงๆอีกตัวหนึ่งครับนะสำหรับเฮียเมสของเรานะครับ speed ต้นเมสซี่จะดีกว่า speed ปลายเสมอเพราะฉะนั้น speed ต้นน่าจะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ร้อยน่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า แหละนะครับแล้วก็ speed ต้นน่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูนะครับ stat ภายในมาเก้าหลอดนะครับซ้ายห้าขวาห้า ห้าดาวนะครับก็ ครบจบจริงๆตัวนี้แต่ว่าราคาน่าจะแรงหน่อยนะครับสำหรับเฮียเมสนะครับรูปภาพสวยด้วยนะครับรูปนะครับจูบถ้วยบอลโลกด้วยนะครับโคตรเท่นะครับสำหรับเฮียเมสของเรานะครับ อ่ะแล้วก็อันเนี้ยไฮไลท์ที่สุดเลยนะครับไฮไลท์ที่คนสงสัยกันมากที่สุดเลยนะครับก็ อันนี้ หน้านี้นะครับ หน้านี้นะ หน้านี้นะครับ อ่ะหน้าคอลเลกชันนักเตะนะครับ จะสาจะจะกดรับได้เลยนะครับก็คือกดรับปุ๊บเนี่ยกดรับปุ๊บมันจะเป็นตัวฟรีแต่ว่ามันจะสุ่มนะทุกคนมันจะสุ่มนะมันจะสุ่มตัวร้อยแปด ใน ตัวที่ผมไล่มาทั้งหมดนะครับมาร์ติเนส เฮอร์นันเดสจอห์นสโตน เอ่อ ไอ กวาดิโอนะครับแล้วก็ ฮาคิมี่ อาราบัต จูดเบอร์ลิงแฮม พวกนั้นนะครับต่างๆนานาครับมันจะสุ่มนะครับก็คือกดรับได้เลยแต่มันจะสุ่มเนาะนะครับก็ได้แน่ๆคือร้อยแปดหนึ่งตัวถ้าใครได้หน้านี้แล้วก็สายฟรีเนี่ยจะได้สองอันนะครับถ้าใครที่ทำเอาตรงนี้ด้วยก็จะสามารถมาสุ่มได้อีกนะได้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ประเด็นนะครับ อันนี้ ที่คือไฮไลท์ที่สุดเลยก็คือ อันนี้ครับ อันนี้จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ แลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นใครที่เปิดได้สิบเอ็ดตัวไออันสิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัวของหน้าเมื่อกี้ที่ผมบอกอะที่ผมขึ้นติ๊กถูกแล้วได้อันนึงอยู่นะตอนนี้ณปัจจุบันถ้าใครยังไม่ได้ตรงนั้นไม่ต้องเสียใจแต่ขอแค่คุณมีเงินในเกมนะครับผมซื้ออะไรไปแล้วนะครับนี่อะไร นะครับอะไรของมันที่ใช้ ผมหมดไปทั้งหมดผมมีเงินอยู่ หกร้อยห้าสิบกว่าหกร้อยห้าสิบกว่าผมโดนไปแล้วครับเจ็ดสิบกว่า เอ็ม นะครับณเวลานี้นะครับนี่ครับอะไรต่างๆนี่ตัวร้อยบวกนะครับตัวเก้าสิบห้านะครับแล้วก็ตัวเก้าสิบตัวเก้าสิบนะครับเนี่ยแต่ได้ได้ซื้อตัวเก้าสิบเอ็ดนะครับเพราะว่ามันมันหมดนะครับตัวเก้าสิบนะ ก็แล้วก็จะมีอีกอันนึงอันนี้คิดว่าน่าเป็นตัวแปดสิบห้านะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อตัวแปดสิบห้านะซื้อไว้สักยี่สิบห้าตัวครับประมาณยี่สิบห้าตัวนะครับ นะสำหรับอะไรตรงนี้นะครับเตรียมไว้ได้เลยก็สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบห้าตัวแปดสิบห้าบวกนะครับตรงนี้น่าจะเป็นแปดสิบห้าบวกเพราะว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็เก้าสิบอันนี้ก็น่าจะเป็นแปดสิบห้าแหละครับนะก็คุณจะได้แลกเปลี่ยนหนึ่งตัวนะครับสามารถแลกเปลี่ยนได้หนึ่งตัวเอาง่ายๆผมณตอนนี้ก็แสดงว่าผมได้ร้อยแปดแล้วสองตัวแต่ต้องไปรอลุ้นว่าดวงผมอ่ะจะได้ตัวไหนนะครับ ดวงผมอ่ะจะได้ตัวไหนจะได้ตัวดีหรือเปล่านะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับนะในการเปิดนะหรือว่าใครอยากให้ผมสุ่มให้สามารถส่ง ไอ ดี มาได้นะครับทักมาได้ที่แฟนเพจได้เลยครับพี่ผมอยากให้พี่สุ่มตัวร้อยแปดให้ หรือว่าตัวร้อยร้อยบวกอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีรวมๆกันมาได้ยินดีมากครับนะครับนะสำหรับสุ่ม เอ็ม มือทองของเรานะครับกับการ์ดทองต้องให้ เอ็ม มือทองเท่านั้นนะเอองบทั้งหมดที่ใช้นะครับก็รวมๆแล้วหน้านี้ สามอันนี้ผมโดนไปสามสิบ สามสิบ สี่สิบ เอ็ม ตีไป สามสิบ เอ็ม อ่ะสี่สิบ สามสิบแปด อันนี้โดนไปอยู่ ตัวละล้านห้า สิบห้า โดนไปยี่สิบ ประมาณ เจ็ดสิบ เอ็ม ครับถึงอยู่ เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับราวๆ เจ็ดสิบ เอ็ม เนาะสำหรับตัวนี้นะครับก็อันนี้ก็กดปุ๊บ exchange ปุ๊บก็จะให้ลุ้นนะครับ ให้ลุ้นนะไม่ใช่ว่าให้ทุกคนสามารถกดเลือกได้เลยนะครับกิจนี้ไม่ได้มีกดเลือกนะครับไม่สามารถกดเลือกได้ก็คือสุ่มทั้งหมดนะครับเปอร์เซ็นต์ตัวร้อยแปด เปอร์เซ็นต์โอกาสเท่ากันทั้งหมดนะครับแล้วอันนี้จะเป็นคำถามที่คนตั้งมาอีกอีกหนึ่งอันก็คือพี่มันจะคุ้มไหมกับ เจ็ดสิบ เอ็ม ที่เราเอาไปแลกคุณคิดว่าคุณดวงดีไหม คุณคิดว่าคุณจะเปิดได้ตัว ถ้าสมมติว่าคุณลงทุน เจ็ดสิบ เอ็ม แล้วคุณเปิดได้ถ้าไม่ใช่บูโน่อย่างเงี้ยคุณก็อาจจะขายได้ราคาแพงถ้าสมมติว่าคุณเปิดได้เอ็มบัปเป้เนี่ยแน่นอนครับกำไรล้วนครับกำไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณนั้นนะ อืมนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสายสายเติมเนาะสายเติมก็นี่เลยครับ นะสายเติมก็สามารถซื้อแต้มตรงนี้นะครับแล้วก็เอามาเปิดได้เลยนะครับก็สี่ร้อยแต้ม แลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับสามารถกดตัวตัวละสี่ร้อยนะครับสามารถกดได้เลยนะครับตามใจชอบนะครับตามงบของเรานะส่วนผมที่ผมอยากจะบอกนะครับก็ ผมเคยมีอ่าพี่เขานะครับที่พี่เขาเคยบั๊กหน้ารางวัลโบนัสเนี่ยแล้วพี่เขาเปิดไม่ได้นะครับ ในสัปดาห์ของเควินเดอบอยนะครับเควินเดอบอยกับอ่าเลวานดอฟสกี้นะครับแล้วพี่เขาต้องมาซื้อในนักเตะรายการแข่งก็คือพี่เขาต้องเปิดอันเนี้ยเนี่ยทุกคน พี่เขาต้องเปิดอันเนี้ยครับ ไหนล่ะเนี่ยในสัปดาห์เนี้ยพี่เขาบั๊กเนี่ยเออเอ็มบัปเป้พวกเนี้ยเนี่ยที่ที่พี่เขาบั๊กเนี่ย พี่เขาต้องเปิดอันเนี้ยครับเพื่อเอาตัวแล้วเปิดอันเนี้ย ใช้ไปทั้งหมด หกหมื่น FIFA Point ฟังไม่ผิดครับ หกหมื่น FIFA Point คือห้าแพ็คใหญ่ห้าแพ็คใหญ่ร้านผมจะอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยแล้วเป็นตัวหนึ่งร้อยแปดด้วยผมคิดว่าตัวหนึ่งอ่ะน่าจะตกอยู่ประมาณเจ็ดแพ็คใหญ่น่าจะตกอยู่ตัวละหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับสำหรับตัวหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ ใครที่ เอ่ออยากแบบ เขาเรียกว่าไงนะไม่ชอบการ มีเงินนะไม่ชอบการลงทุนเอ้ยไม่ชอบการลุ้นนะครับก็คุณสามารถมากดการันตีตรงนี้ได้เลยนะครับนะส่วนใครอยากให้ผมเปิดนะครับสามารถส่งไอดีมาได้เลยนะยินดีมากๆนะครับเดี๋ยวทำคลิปลง YouTube ด้วยนะครับก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็หรือว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับส่วนคลิปอ่ากิจนี้จะเข้าตอนตีสองนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนตีสองนะครับนะก็ผมจะ stream ประมาณเที่ยงคืนหรือไม่ก็ อ่าห้าทุ่มนี่แหละนะครับก็ยังไงก็มารับชมกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาหวดกันมันๆนะครับรอเดี๋ยวผมมาจะจะมา อ่าอัดคลิปให้ดูว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะครับนะตัวอะไรจะมานะฮะเออผมเปิดได้สองครั้งนะเพราะว่าอะไรผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ